เราว่าการเดินป่ามันคือการเอาชนะ เมื่อไปถึงจุดหมายหนึ่ง เราก็ต้องการเอาชนะจุดหมายต่อๆไป ที่ยากขึ้น ลำบากขึ้นไปเรื่อยๆ
ผ่านมาโลเดียว
แต่เราไม่ได้มาเอาชนะธรรมชาตินะ เราแค่อยากจะมาเอาชนะร่างกายตัวเองต่างหาก เราอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ประตูด่านแรกเพื่อขึ้นสู่ยอดดอยผ้าห่มปก ถ้าใครได้ดู EP 1 ที่กิ่วแม่ปาน คงรู้ว่านี่จะเป็นการเดินเทรคเพื่อทดสอบร่างกายครั้งที่ 2 ของเรา ก่อนจะไปลุยยอดดอยหลวงเชียงดาวกัน เราจะจอดรถทิ้งไว้ที่นี่ และขึ้นรถกระบะชาวบ้านไปพร้อมเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆ รถกระบะคันนี้กำลังพาเราขึ้นไปแคมป์ไซต์ที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย
พรุ่งนี้นำบัตรมาคืนนะครับ แล้วก็นำขยะมาทิ้งจุดนี้นะครับ จะได้เงินคืน100 บาทนะครับ
แสงแดดอุ่นสาดมาพร้อมลมเย็นๆ กลิ่นดิน กลิ่นต้นไม้เริ่มโชยมา กลิ่นอากาศบริสุทธิ์ที่เราโหยหา ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว แคมป์ไซต์ที่สูง 1,924 เมตรจากระดับน้ำทะเล ที่จะตัดเราออกจากโลกวุ่นวายข้างล่าง
อู้เต็นท์ใหญ่จุง
ลานกางเต็นท์กิ่วลม คือประตูด่านที่ 2 ก่อนที่เราจะขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกกัน อุณหภูมิ 22 องศา ตอน 5 โมงเย็นของกลางเดือนธันวาคม ทำให้วันนี้ดูจะเป็นวันที่สบายๆ ทั้งที่เราเดินทางมาร่วม 200 กว่ากิโลเมตรจากตัวเมืองเชียงใหม่ หรืออาจเป็นเพราะถ้านับรวมเราสองคน ที่ลานกางเต็นท์กิ่วลมนี้มีนักท่องเที่ยวแค่ 15 คนเท่านั้น ทำให้บรรยากาศมันเป็นกันเองและผ่อนคลายมากๆ แต่เอาจริงๆ ก่อนพายุใหญ่ฟ้าดินมันก็เงียบสงบแบบนี้แหละ ดีดาไปเหอะ เดี๋ยวเช้ามืดก็รู้
ยังไง
กิจกรรมยามเย็นตอนขึ้นดอยก็คงหนีไม่พ้นเพลิดเพลินชื่นชมพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า และ เหมือนเดิมหมูกระทะ ถ้าใครได้ไปเที่ยวอุทยานเราแนะนำให้ลองคุยเล่นกับพี่ๆลุงๆเจ้าหน้าที่ดูเราว่ามันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่โคตรสนุกเลย
ดอยหลวงเชียงดาวเนี่ย
เออ
ยังไม่ น้อยน้อย
<laughs> เด็กๆเหรอ
เด็กครับ
ที่นี่คือที่สุดเหรอ
เพราะว่าภูเขาที่อันดับ2ของ อุทยานครับ
มันกี่โลนะครับลุงยอดดอยเนี่ย3 โลครึ่ง
สาม แต่ว่าขอให้ผ่านม่อนวัดใจไปก่อน
อ่า
จะวัดใจเรา จะไปฝืนตัวเอง
เดินขึ้นยอดบ่อยไหมลุง
ผมยังไม่เคยขึ้นครับ
เอ้าไม่เคยขึ้นเลยเหรอ
เป็นไงสนุกปะ จริงๆเรามารู้ทีหลังว่าลุงเขามีหน้าที่แค่ดูแลอาหารการกินที่นี่เพราะงั้นมันก็เป็นเรื่องเข้าใจได้แหละ เอาจริงๆเราแม่งโคตรชอบบรรยากาศแบบนี้เลย มันเหมือนมานั่งล้อมวงกินหมูกระทะหน้าบ้านเพื่อน ไม่ได้รู้สึกว่ามาแปลกที่แปลกทางอะไร ที่ลานกิ่วลมนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้นะ 2-3 ทุ่มไฟจากเครื่องปั่นไฟที่เราใช้กันอยู่ก็จะถูกปิด และแสงสว่างที่แท้จริงยามค่ำคืนของโลกใบนี้ ก็จะสว่างขึ้นมาแทน สาบานเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้าแบบนี้คิดๆแล้วก็น่าตบกระบาลโทมัสเอดิสันเหมือนกันนะ ความสวยงามยามค่ำคืนกำลังจะผ่านพ้นไป ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินไปชื่นชมความงามยามเช้ากันแล้ว 7 กิโลต่อจากนี้จะเป็นการทดสอบร่างกายครั้งสุดท้ายก่อนจะไปลุยของจริงที่ดอยหลงเชียงดาวกัน เนี่ยเหรอม่อนวัดใจที่เขาล่ำลือกัน
ขอให้ผ่านม่อนวัดใจไปก่อน
เฮียตอนแรกก็นึกว่าลุงแม่งขี้โม้
จะไปฝืนตัวเอง
โหดเอาเรื่องจริงๆด้วยว่ะเท่าที่ดูเนี่ยแม่งชันระดับ 60-70 องศาเลยนะ
ไปหนูเดินนำเลยเดี๋ยวเดินปิดท้ายให้
ที่สำคัญ ไอ้ม่อนนี้มันอยู่ตรงจุด 500 เมตรแรกที่เดินมาได้แค่ 15 นาที ซึ่งเป็นระยะที่กล้ามเนื้อยังทำงานไม่เต็มที่ แถมยังเป็นการเดินตอนกลางคืนที่ต้นไม้คายคาร์บอนไดออกไซด์อีก บอกเลย แม่งเหนื่อยสัสๆ ตัวเราเองอะไม่เท่าไหร่ แต่คนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาอย่างนั้น ตอนเนี้ยแทบจะหยุดพักทุก 2 นาทีละ อย่างที่บอกไว้ การเดินป่าแม่งคือการเอาชนะตัวเอง
พอไม่นานพอแล้วบอก อาการมันเป็นไง
จะอ้วก
และตอนนี้ก็มาไกลเกินกว่าจะกลับลงไปที่แคมป์แล้ว ต้องไปให้ถึงเท่านั้น
ยังไง ยังไง ด่าทางหรือด่ากู
แต่การที่พวกเราทุกคนยังมีเสียงหัวเราะก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ แปลว่าพวกเราทุกคนยังสู้อยู่ และในที่สุด
นี่คือเราจบม่อนวัดใจแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมพี่ไกด์ จบม่อนวัดใจแล้วเนาะ โอเค
ข่าวดีคือผ่านม่อนวัดใจมาได้แล้ว ข่าวร้ายคือ
นี่เพิ่งผ่านมาโลเดียว
แม่งยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ถ้าใครจะมาดอยผ้าห่มปก แล้วมีคนบอกว่าเป็นทางเทรคง่ายๆ อย่าไปเชื่อนะ ฝากตบปากแม่งเบาๆ พอให้เลือดซิบๆด้วย
เฮ้ยยืนหลับแล้วเหรอ
แป๊บนึงหนูกำลังควบคุม การหายใจอยู่
แต่เอาเข้าจริงๆ เส้นทางหลังจากนี้ก็เบาลงเยอะ เป็นทางลาดสลับทางชันไปเรื่อยๆ แต่พอไต่ระดับความสูงขึ้นมา ออกซิเจนก็เริ่มน้อยลง ยังไงมันก็เหนื่อยอยู่ดี
เป็นไงเจอของจริงเข้าไป
ขอน้ำหน่อยดิ
เดี๋ยวไปเลยพี่ปิดท้ายให้
พอไม่ต้องโฟกัสกับการเดินมาก เราเริ่มฉุกคิดได้ว่าตลอดเส้นทางที่เราเดินมา มันเป็นหมอกฟ้าๆตามทางเดินเต็มไปหมด แล้วเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่ดาวบนท้องฟ้าหายไป ตอนนี้ท้องฟ้าปิดสนิท นั่นแปลว่าเราอาจไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อถึงยอดดอย
น่าอยู่นะ
แต่ก็เอาเหอะ เราไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้อยู่แล้ว ไม่ว่าวันนี้วิวข้างบนจะเป็นยังไง เราตั้งใจว่าจะยินดีกับสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ ด้วยความที่มันมืดมาก เราสังเกตดูรอบตัว เราทะลุออกจากป่า มาเดินอยู่ตรงสันเขาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นั่นแปลว่าเราใกล้จะถึงความสูง 2,285 เมตร ยอดดอยผ้าห่มปกแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เราเดินกันกี่ชั่วโมงนะ เร็วอยู่เหมือนกันนะ 1:40
เหนื่อยไหมคะ
ยอดดอยที่มีเมฆหมอกปกคลุมเหมือนผ้าห่มตลอดทั้งปี นั่นแหละคือที่มาของชื่อดอยนี้ ใครที่ขึ้นมาแล้วไม่เห็นแสงเช้าไม่ต้องเสียใจนะ เพราะนี่เป็นลักษณะเฉพาะของดอยผ้าห่มปก ซึ่งมีโอกาสเห็นพระอาทิตย์ขึ้นได้แค่ 20% เท่านั้น
ไม่มี ไม่เห็น
จบหน้าคนผิดหวัง
มันดูเหมือนน่าผิดหวังใช่ไหม มันดูเหมือนเหนื่อยฟรีใช่ไหม
อะไรอ่ะ
แต่เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น มิตรภาพเล็กๆที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนี่แหละ คือรางวัลที่เราได้รับ การเอาชนะร่างกายตัวเองอีกครั้งนี่แหละ คือรางวัลที่เราได้รับ พูดไปก็เหมือนปลอบใจตัวเอง เอาแบบที่เป็นรูปธรรมมั่งก็ได้ ดูภาพที่เราได้เห็นตอนเดินลงดิ มันไม่สวยเท่าจุดชมวิวจริงๆหรอ อากาศบริสุทธิ์ที่เรากำลังหายใจอยู่ตอนนี้ นี่หรือเปล่ารางวัลที่เราได้รับ ถึงเวลาต้องบอกลายอดดอยที่สูงอันดับ2ของประเทศแล้ว จะสมหวังผิดหวังยังไง ก็ยินดีจะรับมันไว้ เพราะนั่นมันก็เป็นโชคชะตาของเราเอง และเป็นเสน่ห์ที่ขาดไม่ได้ของการเดินทาง ตอนนี้เราคิดว่าเราพร้อมแล้วสำหรับเส้นทางเดินป่าไปกลับ 17 กิโลเมตร ที่ยอดดอยที่สูงอันดับ 3 ของประเทศไทย
ใช่แล้ว
แล้วเจอกันที่ยอดดอยหลวงเชียงดาว